อ่ะสวัสดีครับนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Martino Channel นะครับวันนี้จะมาสอนเล่น kurokage นะครับในส่วนของ Insane นะครับในคอมส่วนของคอมที่จะเล่นอาสึโกะนะครับเล่นอาสึโกะเป็นหลักนะที่เหลือก็จะเป็น line up ตามนี้แน่นอนครับมาเริ่มเกมเข้ามานะครับหน้า skill ก็จะเป็นสามตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นลุงโฮจะออกก่อนที่คอร์สห้าเลย นะครับลุงโฮคอร์สห้าเสร็จปุ๊บ นะครับถ้าทำการดองคอร์สนะครับแล้วรอใช้คิเคียวที่คอร์สสิบ นะครับผม ต้องสิบนะหรือไม่ก็การนิดๆก็ได้นะครับ อ่ะนี่ผมจะตอบให้ดูนะครับ skill จะต้องเป็นในส่วนของฮานาโกะเป็นตัวหลักนะครับในการเล่นนะครับฮานาโกะจะต้องมาก่อน นะครับอ่ะพอเล่นเสร็จปุ๊บ ให้ทำการให้ฮานาโกะที่คอร์สสิบนะครับให้ฮานาโกะยิงฮิมาริ buff อาโกะ buff นะครับยิงไปเรื่อยๆนะครับสามสามน้ำนะครับถ้า บอสไม่เปลี่ยน phase พอมันเปลี่ยน phase แล้วนะครับยิง cri เรียบร้อยแล้วนะอย่าว่าต้อง cri นะครับสองร้อยสามสิบต่ำกว่าสองร้อยสามสิบหลอดนะให้ทำการใช้ลุงโฮทันทีนะครับเมื่อตอนที่คอร์สเจ็ดนะครับ แล้วก็ใช้แล้วก็ทีเดียวเลยดองคอร์สนะครับ ดองคอร์สทีเดียวเลย ไปใช้อีกทีเหมือนเดิมครับเข้า route เดิมนะครับก็คือใช้คิเคียวที่คอร์สสิบนะครับแล้วก็ใช้อ่าองค์หญิงต่อนะครับแล้วทำการดองคอร์สครับพอในส่วนของน้อง ฮานาโกะกำลังจะปาในส่วนของเอ่อลดเกาะแล้วเนี่ยให้ทำการ buff อาโกะกับฮิมารินะครับเพื่อที่จะให้น้องมี stat max ที่สองนะครับจะใช้ แล้วให้เราแป๊บหนึ่งนะให้น้องปาลดเกาะไปก่อนแล้วก็ทำการใช้ฮานาโกะยิงทั้งหมดสามน้ำนะครับแต่ว่าน้ำที่สามจะต้องยิงไม่ครบทุกตัวนะครับเนื่องจากว่าถ้าเรายิงครบเนี่ยหลอดเกจสีเหลืองที่อยู่ข้างบนเนี่ย มันจะทำการ ทำให้บอส stun นะครับซึ่ง stun เนี่ยมันทำให้บอสเนี่ยโดน damage แรงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลี้ยงไว้ก่อนนะครับเพื่อที่เราเซตใหม่ก่อนนะครับถ้าเราใช้ลุงโฮเอยคิเคียวใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเราจะเริ่มใหม่ทั้งหมดนะครับในระบบนี้นะครับ เรียกง่ายว่าเป็นการเอ่อเลี้ยงแล้วก็รออาบน้ำน้องทีเดียวพอมาถึง phase เนี้ยให้ทำการพอบอสล้มเสร็จปุ๊บใช้อาโกะกับฮิมาริทำการ buff ก่อนนะ ไม่งั้นเนี่ยอ่ามันจะไม่ยิงสามน้ำนะครับเพราะฉะนั้นต้องต้องต้องให้มันเป็นแบบนี้นะ โอเคพอต้องยิงสามน้ำแล้วเปลี่ยน phase นะถ้าไม่เปลี่ยน phase แสดงว่า damage ไม่ถึงแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับแล้วเล่นต่อไปได้สำหรับคนสายขี้เกียจที่ไม่ต้องการเอาคะแนนนะครับพอมาถึง phase เนี้ยให้ทำการใช้ฮานาโกะนะครับหรือจริงๆเป็นในส่วนของลุงโฮก็ได้แต่ผมผมมองว่าเราใช้คอสต่ำกว่าดีกว่านะครับแล้วก็ทำการสาดน้ำไปเรื่อยๆเลยก็คือจบแล้วนะครับค่อนข้างที่จะง่ายแต่ว่าเสียอย่างเดียวคอมเนี้ยเสียอย่างเดียวคือคีย์อย่างเดียวครับแต่ว่าดีกว่าคอมอื่นๆแน่แน่นอน